คำเตือน คลิปนี้มีการเล่นแบบ realistic หรือการเล่นแบบสมจริง เพราะเราเล่นเกมในระดับยากสุด หากท่านผู้ชมใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกใจก็ขออภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับ กราบนะท่านต้องกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมเหมือนจะเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare 4 Remastered นะครับผมกันในภารกิจที่ 2 แล้วนะครับผมแล้วก็เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับผมไป blackout เลยนะครับผมดับไฟ ลุยเลย Veteran นะครับ
Captain Price
นะครับ
executed President Al-Fulani on national television.
มีอะไรมาก ช่วงไหนผมเงียบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
ผมเพราะว่าเราเล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับ
Move out.
ไปดูกันเลย
Loyalists, huh?
เดี๋ยวขอเบา volume อีกหน่อย รู้สึกว่าน่าจะเบาไปผมเช็คคลิปแล้ว
The good Russians or the bad?
ไป ลุยเลย
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Let's go
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
ข้างหน้าสองคน รอคำสั่ง ว่ามา
Weapons free. Enemy down.
เคลียร์ระเบิด เรียบร้อยเคลียร์
Should be a few more guard posts up ahead. Kamarov and his men will be waiting for us in the field to the north.
ไปวิ่งไป เราเดินนำลุงเลยนะครับผมลุงมันเดินช้านะครับ ลุงแก่แล้ว <laughs> นะครับ เราก็รับบทเป็นโซปแมทวิชเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะจำไว้ว่าภารกิจไหนเรามากับลุง เราก็รับบทเป็นโซปแมทวิชนะครับผม Let's go let's go มาตรงนี้ วางกับระเบิดแบบแซ่บๆวิธีนี้ผมใช้ตั้งแต่นู่นภาคนู่นภาคเก่าๆนู่นเลยนะครับเคลียร์เปิดไป ว่ามาแซ่บๆมีอีกมีอีกโผล่มาโผล่มาเฮ้ยเชี่ยโหปาระเบิดไปแล้วอะช่างมันเถอะรอระเบิดกันเคลียร์ไม่มีอะไรครับปืน sniper M21 ติดเก็บเสียงนะครับผม ไปลุยลุงเนี่ยลุงเดินช้าเนี่ยลุงแก่แล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อนมให้ลุงกินจะได้เพิ่มแคลเซียมนะครับผมกระดูกจะได้แข็งแรงจะได้เดินเร็วๆ
Gaz,
<laughs> มา
you smell that?
ได้กินอะไรไหมแก๊ส
Yeah, camera off.
นั่นแหละมาคารอฟเอ้ยคามาลอฟ <laughs> มาคารอฟยังไม่โผล่นะอันนี้มาคารอฟเฉยๆเอ้ยคามาลอฟเฉยๆมาคารอฟก็เป็น
Welcome to the new Russia, Captain Price.
พวกเดียวกับเรา นะครับผม เป็นทหารรัสเซียนะครับผมรัสเซียกับ อเมริกันนี่มา collab กันนะครับผม
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
collab ร่วมกันเราช่วยกันรบนะครับ
The M21's on the other side of the hill.
วันนี้เรามาช่ว
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
ย นิโคลายนะครับผมนิโค ลายโดนจับไปนะครับผม
Not so fast.
เฮ้ยอย่าไปยัง เยอะดิลุง
Remember, Bedouin, you're with us.
ไวเลย งานนี้ต้อง
I guess I owe you one.
เก็บให้เร็วเก็บให้ไวเ พราะนิโคลายจะโดนลุมโทรมแล้วตอนนี้
Bloody right.
โดนเกอัดตูด <laughs> ไปเลยลุย
Ваня, приближайся, приготовься к атаке.
เฮ้ยดินทาอะไรคามาลอฟ
Жди моего сигнала.
แม่ซุบซิบดีจังเลย
This way.
โอ้โหคาทิชายิงกันกระหน่ำหวานฉ่ำเลยทีเดียว คาตูชายิงแบบหวานกระหน่ำ
Switch to your sniper rifle.
นะครับ สักครู่นะ ปิดมือถือก่อนโอ เค
Sniper team in position.
ประจำ ตำแหน่งไว้
Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
รอคำสั่งรอคำสั่งคำสั่งด้วยระเบิดแล้วแหละฮะ
All units, commence the attack.
บึ้มไปแล้วพี่น้อง
Enemy infantry to the northwest.
ไป ลุย
So, take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
เย้ หมดละลุง เก็บที่เหลือ เอาหนีหมดเลย ว่ามา มันไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว โอเคกำลังเสิร์ฟมาแล้ว <laughs> มีละมีงานละ
Didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any
เฮ้ย โดนยิงไปเม็ดหนึ่ง
Protect my men for those helicopter troops.
ไป ลุย เลย
This way.
Make it quick, Kamarov.
ไปให้ไวเลย
I want that informant.
มีบ้านกระจัดกระจายหมดเลย
Nothing to worry about. We'll take out BM-21s and carve a path straight to your informant, Captain Price.
เยอะ พังประตูพังประตู เอ้ย Rider Kick พี่น้อง
Koi status.
ไปนำเลย เข้ามาล้อมก็ช้าเหมือนกัน เรานำก่อนเลยนำก่อนได้เปรียบ
So we've got company. Helicopter troops closing in fast.
contact contact
We should just be out, sir. Not yet.
นี่ก็บังคับไม่ใช้จังเลย ใช้ก็ได้ว่า โจลุก เอาหมดแล้วเหรอ <laughs> ไปย้ายจุด ว่ามา โจ โจเคลียร์ไหม อีกคนนึง
Captain Price, my men have run into heavy resistance.
เฮ้ยมัน คว้าระเบิด
Help me support them from the
โอเค เคลียร์ละให้ไปเลย
What about our informant? He's running out of time.
ว่ามา
And help us! The further my men can get into this village, the closer we will be to
Targets northeast.
โอเค
securing your informant.
ล่วง ลงหมด เรียบเรียบเรียบ เฮ้ย BMP ให้ไวเลย ใส่ลูก M203 ก่อน แป๊บนึง โป๊ะเรียบร้อยเคลียร์หมด
Good. Now we are making progress. Follow me to the power station.
ไป มาต่อเลยครับลุง Yeah, here we go. ขึ้นรถได้ไหมเนี่ย <laughs> หล่อเล่นไม่ใช่ GTA มาว่ามา โอ้ เงียบเลย สงบเลย
Look,
<laughs> เคลียร์มาละ
final assault has already begun.
นะครับ
With a little bit more of your snipers.
เอาเลย แก๊สจัดการ
Enough sniping.
จะเอาไง
Where is the informant?
เสียงหยอก วะ
Что ты делаешь?
หำใหญ่นี่ หว่า
Что, с ума сошел?
เอาดิเอาดิอยู่ไหนอะ
Where is he? The house!
ผมก็พาไป เรื่อยพูดไปเรื่อยแหละ
The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it?
ไปเปลี่ยน อาวุธ
Now go and sit in the corner. So, Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant.
เช็คอาวุธ โอเค reload มาละ
Let's go.
ลุย โรยตัวโรยตัว แบบพระเอกอินเดีย ไปเลยจ้าพี่น้องโอ้ย เขาสูงหน่อย cover ระเบิดกันให้มันเลยอย่างกับไมเคิลเบย์ จุ ว่ามา เฮ้ย จุ เคลียร์
Hostiles, 12 o'clock.
ลง มีไหม มีอีกลง เขียหมดเขียหมด โอ้ยแม่งระเบิดอีกไมเคิลเบย์จัดการ ไหนอีก
Man down.
ลวง ตรงไหนกันดูตามลูกน้องด้วย ไปวิ่งเลยเอ้ยแม่งขวางว่ะ เช็ค วิ่ง ไปเลย เฮ้ย contact โอ้โห ศพกระเด็นเลย ตอนแรกอาจจะไม่ใช้ใน M203 แต่ว่ากระสุนจะหมดต้องยิงก่อนยิงเช็คก่อน เดี๋ยว กันหลังไว้ ล่วง ว่ามา วิ่งไป เฮ้ย
Hostiles to the southeast.
ใจเลย จุ เคลียร์ ตรงไหนอะ เคลียร์แล้วมั้ง
Bloody hell, let's move.
ให้ไวเลย
He may still be alive.
เช็คอาวุธเคลียร์หมด ไป ลุยต่อ
Gaz, go round to the back and cut the power.
นิโคลายอยู่หลังนี้นะ ครับ
So, get ready.
โดนจับไปเซกยอ ลุงว่ามา แก๊สตัดไฟเลย
Gaz, do it.
มันไม่จ่ายค่าไฟวะ ทวงหนี้ด้วยการตัดไฟ เอ้ยเรียบร้อย ไป
All right, I've cut the power.
เสร็จละ
Go.
ใส่ Division คอนเซปต์เดิม สไตล์เดิมนะครับ
Victor!
เคลียร์
These night vision goggles make it too easy.
ล่วง เคลียร์ flush เคลียร์ นิโคลายอยู่ข้างหน้าข้างหน้าอีกเรียบร้อยเคลียร์ เอาเคลียร์ไม่มีอะไร เช็คเลย นี่นิโคลายมาแล้วอยู่เนี้ย เช็คหน้าด้วยเพื่อความ confirm
It's him.
โอเคคนนี้แหละ
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
ไป พานิโคลายออกไป จากที่นี่
Big Bird, this is Bravo 6.
เรียกของมารับเลย
We have the package. Meet us at LZ1.
ได้แพ็กเกจละ
Over.
แพ็กเกจคือพวกเรา
Bravo 6, this is Big Bird. We're on our way.
<laughs>
Out.
Let's go.
แบคคอกมารับแล้วให้ไวเลย นึกถึง Black Hawk Down เลย นะแต่อยากให้ทำอยากให้เขาทำแบบ Black Hawk Down บ้างอะ แบบ Black Hawk Down จริงๆเลย Black Hawk Down นี่คือทั้งหนังทั้งเกมมันก็มีเกมนะเกมเก่าอะแต่ทำดีมาก สมัยก่อนอะ ไปขึ้นหอย เรียบร้อย จบภารกิจไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วนะครับผมไว้เจอกับภารกิจหน้าแล้วผมจะดูกันแล้วก็แชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าไม่ชอบเยอะผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับ
No, their invasion begins in a few hours.
วันนี้สวัสดีครับ
Why?
อย่าลืมและ subscribe ด้วย
Are making mistake. They will never take Al-Assad alive.
Marines, spotters have a possible fix on Al-Assad in a building at the west end of this town. We're gonna secure the perimeter and grab Al-Assad. Hoorah! Lock and load.